กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเมื่อนี้มาพบกับบ่าวแหล่สายบุญเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเออบ่าวแหล่ก็ได้มาร้านเจดาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเก่าเออเออสบายดีเจดาว
บ่ได้เอาโทรศัพท์เจดาวมาก็สิโทรหาน้องเคกนี่
จะได้โทรศัพท์ซะบ่
เออลูกค้าเขามา
โอ้เจ้า
ตลอดเลย
เออบาง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าให้เจดาวใส่สวมมือเด้อบ่แหล่ก็ตอบไปแล้วจับบ่ถนัด
เออมันจับบ่ถนัด
เออมันบ่ถนัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ถนัดบัดนี้บัดนี้มันจำเป็นแล้วมันแสบ
เออมีดบาดมือเจดาวพ่อแม่พี่น้อง
มีดบาดมือเมื่อคืนนี่เนาะซับหมู
เออโอ้โอ้โอ้เป็นจังไดเจดาวได้ได้เบิ่งอยู่บ่ TikTok เจดาว
โดยโดยโดย
เบิ่งอยู่บ่ TikTok ฮะ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
อ่ามีอันน่ะจักอันน่ะ
ยังก็
น่าจะเป็นรถหกล้อพี่ช่างนี่แหละไปทิ่มเกิบเจดาวทิ่มเกิบมือสองอยู่อุดรธานีอ๋อโต
รองเท้ามือสองเนาะ
รองเท้ามือสอง
ไทยก็ได้เนาะ
เป็นเกิบผ้าใบเจดาว
ตัดสายปุดปุดเลยน้องเป็นเค้กสุดยอด
อืม
ชอบสื่อกับน้องเนาะ
เป็นหมื่นสองหมื่นคู่เนาะเจดาวเขา
บ่แหละไปเก็บเอาวะ
โอ้ยบ่เลยอยากไปเอาอยู่จากกระเป๋าหนึ่ง
เอามาแล้วก็ไปถอกขายเนาะบ่แหละ
เนาะ เออเขาคือบ่มาทิ่มอยู่อันสนามชัยนะเจดาว
ถิ่มอยู่แถวอันลาวเฮานี่เนาะ
นี่มาถิ่มอยู่ห่านเจดาวนี่นี่เออมาถิ่มนี่พ่อให้เขามานั่งกินกระเปียกเบิดมือเลยนี่อ๋อบ่พี่น้องเอ้ยบ่แลมีคลิปสั่นให้เบิ่งนะบ่พี่น้องเอ้ย
มีบ่บ่แหละ
มีแหละ
เนาะ
เดี๋ยวบ่แลจะเอาคลิปลงให้เบิ่งบ่พี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งเนาะเจะได้ไปสิหาเบิ่งที่ให้พี่น้องฝากติดตาม
เออติดตามเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
เตรียมถนนเลยครับ บริเวณทุ่งนามนบ้านหนองขัวนะครับ
โอเค เดี๋ยวไปอยู่หาข้าวหาคู่กันนะหมอ
หาคู่หายากอยู่เนาะ
มากินข้าวอยู่
ใช้หนาหนาวนะครับเด้อดีแล้วดีแล้วบนเนี่ยเอารองเท้ามาแจกปีใหม่โอ้ได้หลายครับได้หลายได้หลาย
ครับ
คนละคนกับถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ย
อ่า
นะครับไปแจกลูกหลานพี่น้องน้ำกันหลายๆ
ไปปะเขาเจ้าเอารองเท้ามาให้ให้เลือกนะเสียดีใจเออดีใจเนาะ
ของขวัญปีใหม่
ได้ได้ไปถุงปุ๋ยนึงบ่
จ้า
โอ้
มากันก็ได้มาขางนึงเหรอบ้างก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าถ้าซื้อก็หลายตังค์
เออไม่มีพ่อค้าใครอยากได้คู่ไหนก็เอาเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออยากฝากบอกพ่อค้าถ้าจะเอามาทิ้งเนี่ยให้ให้ทำไง
ถ้าจะทิ้งก็ต้องประสานทางกำนันผู้ใหญ่บ้านประกาศจะได้มีคนมาช่วยเก็บค่ะ
มีพวกพ่อค้านะครับ พ่อค้า อ่าอาจจะเป็นงานทุ่งที่รองเท้าขายไม่ออก
รองเท้ามือสอง
ลงมือสองครับก็มาทิ้งที่กุดจับเรา
อืม อ่า อ่าเอามาทิ้ง
ก็ก็ไม่ไม่ไม่เคยแกล้งเจ้าหน้าที่ไม่เคยแกล้งท่านนายกเลย
อืม
ก็น่าจะแจ้งเราก่อน
อืม
ทิ้งทิ้งอย่างนี้มันก็ไม่ดีแต่ก็ก็ดีอีกอย่างหนึ่งที่ประชาชนเขาได้ใส่รองเท้าฟรีครับ
ครับ เหมือนตลาดนัดเลย
เหมือนตลาดนัดตอนนี้ที่
ประมาณกี่คู่ครับพี่ หมื่นคู่ได้ไหม
โอ้ ไม่อยู่ครับหมื่น
อ่า
ไม่ไม่อยู่เพราะประมาณสองกว่าหมื่นคู่นี่แหละ
ประมาณสองหมื่นคู่
ครับเพราะว่ามันเป็นรถหกล้อ
หกล้อหกล้อยาว
หกล้อที่เขามาทิ้งครับหกล้อยาวครับที่มาทิ้ง
มันเป็นเขาใส่ถุงปุ๋ยมาเหรอครับนี่ไง
ใส่ใส่ใส่ถุงแบบถุงอะไรเขาเรียกว่าถุงอะไรถุงใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
ถุงปุ๋ยบางๆนะให้พี่น้องเราเก็บไปก่อน
อืม
หลังจากพี่น้อง เก็บมี ที่พอใจแล้ว ทางเทศบาลทางสาธารณสุขเราก็
ที่เหลือ เออ
ท่านนายกก็บอกว่าให้ให้ไปเก็บให้ชาวบ้านเก็บไปไปไปใช้ก่อน
เดี๋ยวนี้ไปทิ้ง
ทีนี้ทางเทศบาลเราต้องรอรอประชาชนให้เอาเอาเอาจนพอใจซะก่อน
เออ
เราถึงจะเก็บ
ครับ
ต่อไปครับ
อ๋อ
ก็ขอขอบคุณพ่อค้าด้วยนะครับที่ ปีใหม่หลังจะเพิ่มปีใหม่ที่มาให้รองเท้ากุดจับของเรานะครับ
รองเท้ามือสอง
ลุงมือสองก็จะได้ใส่
หลากหลายยี่ห้อใช่ไหมครับพี่
หลายห่อครับหลายห่อ
เห็นหิ้วกันไปคนละสิบคู่เลย
โอ้ยไม่ใช่ครับเป็นถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยก็มี
ครับเป็นถุงปุ๋ยครับ
โอ้
เป็นถุงปุ๋ยบางคนก็ได้สองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยก็ดีใจนะครับ
อืม <coughs>
ไอ้ ก็เทิงอ่ะมันเป็นหยังมันขายบ่ออกหรือว่าหรือว่า
ถ้าเกิดมีคู่งามเลยเจ๊ดาวเอ้ย
แม่นบ่บ่แหละมันขายบ่ออกหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับหยังมันคือมาถอกถิ่
และ บ่ฮู้คือกันและมีผู้หนึ่งแบบ
สาเหตุ
เราปักหมุดใส่หั้นนะ
ประท้วงบ่หรือแนวใด
บ่ฮู้กันนะเจ๊ดาว และมีอ่า TikTok รายหนึ่งเราปักหมุดใส่ว่า เราบอกว่าอยู่อยู่ในนี้เด้อมีการถิ่มอ่าเกิบถิ่มหยังหั้นนะ
เอ อปัก
แล้วจนเอาไปสอบปากคำได้เจ๊ดาวเอ้ย
เออเพราะถิ่มมันถิ่มถิ่มเกิบมันได้
แม่น แม่นแหละแต่ว่าเขาก็ดีใจนะเพราะว่าได้อ่าอ่าคนอยู่ไทยได้ใช้นะ
เออเออ
ประชาชนก็ได้ใช้เกิบ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าคนคนถูกคนยากเด้ซะเนาะบ่แหละเออเขาก็เก็บไปใช้
เขาก็ดีใจเขาขอบใจกัน แม่นน่ะ เป็นกระเป๋าเจ๊ดาวเขาเอามือนะสองกระเป๋าป๊า
เป็นคันรถบ่หรือใดๆเขาถอกเป็นคันรถบ่
ด น่าจะเป็นคนรถเกิบระดับเป็นหมื่นคู่สองหมื่นคู่เจ๊ดาว
มันยังคือเฮ็ดแบบนั้น
เต็มเดินบ้านเจ๊ดาวเอ้ย
คือบ่ไปบริจาคเนาะ
เนาะคือบ่บริจาค
เดี๋ยวเราขอไปเสริมค่าก่อน
จ้าจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ๊ดาวคนสวยไปเสิร์ฟให้ลูกค้าพี่น้อง น้องเป็นเค้กก็ตัดสายใส่ปุดๆหน่อยพี่น้องเอ้ยเจ๊ดาวอยู่ห้านคนเดียว อ่าสู้ๆเด้อเจ๊ดาว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป๊าบ่แลอยากได้เด้เนาะโอ้ย คันบ่แลอยู่ใกล้ยันไปเอามีอยู่ประมาณสามกระเป๋า
น้องเค้กหับสายแหละ
หึ
น้องเค้กหับสาย
บ่ฮับซ้ำเจ๊ดาว
เทวดา
เจ๊ดาวอยู่ห้านคนเดียวโอ้สายตึงแฮงเจ๊ดาวเนาะ
ยุ่ง ยุ่งแห้งแต่ว่าลูกสาวมันบ่มาแห พี่น้องโทรนำมันก็บ่หับจ้ะ
เก่งเนาะเจ๊ดาวเนาะเออบ่แหล่ว่าเจ๊ดาวนี่เก่งแท้นะ
เก่งบ่วะ
กับกับเจ๊ดาวเอ่อกับบ่แหล่นี่บ่สามารถเฮ็ดได้เด้เจ๊ดาวอ้อเลย
หัวเป็นกลิ่นเลยเนาะ
ลงหน้าลงหลัง ลงหน้าลงหลังอืม
เดี๋ยวสิพิมพ์เอาเด้อมันบ่หับ
โดยโดย ลูกค้าเขาหาหลายบอกกันนั่นนี่
แต่ว่าดีแต่บ่มีคนสั่งใส่กล่องเนาะ
เออ
ค่ะเว้าเถิงเขาก็สั่งรถนี่ค่ะ ข้าวผัดทะเลมาส่งแน่
เออไผเจ๊ดาวคนใกล้ๆนี้
ลูกค้าลูกค้าโก้ยไร
อ๋อ นึกว่าต้นคูณอิหยังก็ดอกเกตดอกเกตว่าแล้วต้นคูณต้นคูณอยู่แล้วสวรรค์นั่นแหละ
ต้นคูณต้นคูณห่านต้นคูณนั่นน่ะนะ
โอ้หาดต้นคูณก็มีเนาะเจ๊ดาวแถวแถวนี้หลายนะแถวนี้นะเจ๊ดาวเนาะ
แม่น หลายห้านบริการหลายเด้อพี่น้องห้านเจดาวก็มีเด้อบริการ
อืม อืม
บริการเสิร์ฟถึงที่
<laughs> เออใครอยากมาอ่าพี่น้องชาวไทยชาวลาวเนาะมาแวะเจ๊ดาวก็ได้เดี๋ยวเจ๊ดาวพาไป
บ่เจดาวสิพาไปเองดอกถึงที่อ่ะ
<laughs> เออ เออให้ทิปเจ๊ดาวได้บ่แม่นสิพาไปซื่อนั่นน่ะเจ๊ดาวเนาะ
บ่อย่างน้อยก็สักร้อยดอลก็ยังดีเนาะ
<laughs> ฮะ โอ้ย
บ่หลายก็ได้เนาะเอาร้อยดอลเท่าใดน้อยเดียวหนึ่งเนาะเป็นเงินกีบน้อยเดียวหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม แม่นบ่เจ๊ดาว เออ
บ่ได้หลายดอกน้ำใจเนาะ
แม่นเนาะ เออ
เป็นได้บ่แหละตกลงสิไปขับไปเอาเกิบบ่หรือแนวใดบ่เรื่อง
<laughs> เผื่อไปฮอดยันเบิดก่อนเจ๊ดาว
บ่เรื่องเอารองเท้าเนาะพี่น้องอ้ยู่ฝั่งไทยเนาะ
โอ โดย โดยโดย
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นหรือว่าสาเหตุเป็นแบบใด
เนาะ
แบบเฮาก็ยังเบิ่งบ่จบหั้นน่ะ
อ๋อ
ว่า มาถอกถิ่มย้อนหยัง มันขายบ่ออกบ่หรือว่า
หากมาถอกอะยังเป็นธงยางอันนั้นเด้เป็นธงขาวๆเด้เจ๊ดาวธงเป็นพองขาวๆนะ
ยังเป็น เออยังยังมีธงเป็นศพอยู่แม่นบ่
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
น่าสิมาจากโรงงานเนาะถ้าหลายปานนี้
อ๋อ
มันขายบ่ออกบ่หรือว่าเพราะว่าคำว่าสิเบิดอายุก็บ่แม่นเนาะมันบ่แม่นแนวกินเนาะบ่แหละ
แม่นเด้อเจ๊ดาว
เออคำว่ามันเบิดอายุนี่คืออันนี้มัน
หรือว่าคนรับเหมาซื้อไปแล้วไปขายอยู่ไสก็มันบ่เบิดบ่เบิดจักเทื่อว่าจังเนาะเจ๊ดาวเนาะ
เออๆ
หรือมันเป็นรองเท้าที่ว่าตกรุ่นว่าจังเนาะ
แล้วก็ขายบ่ออกเนาะขายบ่ออกแล้วมาถอกถิ่มบ่ถ้าเฮาเฮ็ดว่าซะเฮาเอาไปบริจาคได้บุญกว่าได้บ่แหละดีกว่าเฮาไปถอกถิ่มใด
อืม แม่นแหละ เออ เนาะ แม่นๆๆๆแบบนี้มันก็กะทันหันเนาะเจ๊ดาวเนาะทันหันขนาดใด
หรือว่าประท้วงบ่หรือแนวใด
<laughs> บ่จักเนาะอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไทยคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี แต่ละคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่แหละ
เพราะว่าเจ๊ดาวก็อยากรู้เนาะให้ เอฟ ซี ไทยคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อว่าสาเหตุที่ไปถอกถิ่มน่ะย้อนหยัง
โอ้โดย
ถ้าบ่นั่นก็ฝากมาบริจาคอยู่ลาวเฮาก็มีเนาะเพราะว่าอยู่ลาวเฮาคนทุกข์ยากลำบากหลาย
เออ แม่นให้บ่าวแหล่ไปบริจาคหรือว่าให้เจ๊ดาวไปขายตามบุญตามศีลนะเจ๊ดาวเนาะ <laughs> โอ๊ยเออ
บ่แล้วบ่แล้วหวังเอาเงินเด้อบัดนี้นะ บ่แม่นนั่นน่ะ
ขายถูกๆเนาะเจ๊ดาวเนาะขายถูกว่าซั่นเออเดี๋ยวบ่แหล่เอ่อเดี๋ยวเจ๊ดาวขาย
เออ ขายถูกขายเลเนาะ
ขายต่อให้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาให้เจ๊ดาวเฮ็ดเวียกอีกเนาะเจ๊ดาว
เรียกว่านำแหละเพราะว่าขายเครื่องเลย
เออโดยโดย สู้ๆเด้อเจ๊ดาวเด้อเป็นกำลังใจให้เออ
จ้า
มาเป็นกำลังใจให้เจ๊ดาวคุมื้อคุมื้อ
ได้แล้วบ่แหละช่อง
ฮะ
เป็นจังได๋ช่องขัดของนะได้แล้ว
ยังขัดข้องยังให้ทิดอองแก้ให้เด้อบัดนี้เอออาจารย์ใหญ่เพิ่นยังคาเวียกอยู่
เอออาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่เรียกหยัง
สิให้ทิดอองเพิ่นแก้ให้ก็สิให้เพิ่นกินอยู่ดอกเป๊ปซี่อิหยังแหละประมาณนั้นแหละ
เพิ่นไปอันนั่นบ่แม่นบ่
ฮะ
เพิ่นไปไอ้หยังก็ ไปหาหลวงปู่เพิ่นบ่
โอ้เพิ่นน่ะบ่
จักแลสิเดาๆเอา
โอ้ เออหั่นไว้เนาะเจ๊ดาวเนาะบัดนี้เนาะ
เอา อืมเอาบ่แหละบ่ได้ถามเพิ่นบ่ซะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้อันนะ
เพิ่นเจ้ามาหาเราแต่เฮือนบ่เลยเดี๋ยวนั้นน่ะ
ตอนนั้นฮะเมื่อวานนี้ไปหาอยู่เรือน
บ่มื้อนี้มื้อนี้ โดยเจ้าหา
โอ้ยังบ่ได้ไปจ้ำเจ๊ดาว อืม ลูกค้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเจ๊ดาว เอฟ ซี เจ๊ดาวให้พี่น้อง <coughs> อุ้ย ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก ยังก็ลูซี่บ่ชื่อเพิ่นเนี่ยบ่เจ๊ดาว ลูซี่บ่หือ อืมตุ้ยขนาดเนาะ อืม บ่เจ๊ดาวชื่อเพิ่นชื่อหยังลูซี่บ่เนี่ยอิหยังก็
ด็อกกี้
ด็อกกี้เอ้ยด็อกกี้เอ้ย
ด็อกกี้ โอ้ยบ่จื้อฮอดชื่อเจดาดีด็อกกี้
<laughs> เออเจดาดีด็อกกี้
โดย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 
โอ้
โดยนายทัน
<laughs> เออ
มีแต่มีแต่นายทัน
เนาะ
พนักงานเนาะ
เออมีแต่นายมากินไอ้น้อง อ๋อมีแต่เจ้าแต่นายพ่อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวร้านเจ๊ดาว อืม ฮะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่า คลิปมาถามเจ๊ดาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมบ่แล้วก็ขอโทษขออนุญาตนำหลายๆเมื่อกี้นี่เนาะเห็นมาน้อยเห็นมาหยอกมาน้อยซะ เออเรื่องเอ่อ รองถอกรองเท้าเนาะแต่ว่าขายเป็นมือสองก็จะได้อยู่ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะจักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเออแนวใดก็ให้ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อืมคอมเมนต์มาว่าสาเหตุญ้อนหยังเพิ่นจั่งถิ้มกระเป๋าเกิบเพิ่น เออเนาะ เนาะเจ๊ดาวเนาะจักสาเหตุหยังเนาะเจ๊ดาวเนาะถิ้มหลายเลยเหรอ
โดย เพราะว่า
อ๋อโดยๆ
เฮาเฮาผู้ลำบากเฮาเสียดายเนาะ
แม่นแล้วผู้ลำบากคือบ่าวแหล่นี่เสียดายขนาด
เสียดายนะบ่
อืม อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องก็ใช้เจ๊ดาวเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับมื้อนี้เพิ่นแฮ่งได้รับบาดเจ็บเจ๊ดาว
นั่งได้บ่
ฮะ
นี่นี่ซันซันมีซันมีอีโต้งโต๊ะเข่านะบ่
โอ้ถูกสันมันบ่
บ่ก็คือ มัวแต่เฮ็ดกินแหละง่ายไว้เด้อ๋อแล้วก็คือจั่ว
โอ้โอ้โอ้
เลือดก็หวานออกแสบได้บัดถึงนำ <laughs> บ่ยังนึกเนาะคำว่าจวดตลอดเลยได้สันมันคมขึ้นมานี่พี่น้องนี่
เจ๊ดาวก็ระวังนะเจ๊ดาว คำจวดนะ
จักไปใส่ละมีดตัวนะ
คำจวดนี่บ่แลย้านได้คำลวดได้ใครเนี่ยลวดมันสิได้เนี่ย
เสียเลยบอกเลยเออนี่นี่
ฮะ เอออื้
นี่พี่น้องคิดว่าว่ามีดจวดเลย
ย อย่าให้เบิ่งมีนะบ่แลย้าน
สัน เอ้ามัวแต่เห็ดเนาะมาเลยมันมีผ้าแพรแล้วมันหลบมันหลบแบบนี้เลยได้เฮาก็บ่ทันระวัง
เราบ่เห็นเนาะบ่เห็น
มันบ่เห็นได้มันเป็นกลางคืนได้เห็ด
โอ
ป้าลูกค้าเมื่อคืนนี่นะสั่งแต่แนวแบบกับแก้มอะนะเป็นพวกยำไข่ดาวยำรวมมิตรทะเลกุ้งแช่น้ำปลาผัดขี้เมาคือมันแต่แนวยากๆอะนะบ่แหละจะได้กับ้ข้าวเนาะ
้ โอ เจ๊ดาวเฮ็ดกับไผซะผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวแหละน้องเค้กกับเมือแต่ว่าปิดห้านแล้วแหละแต่ว่าลูกค้านั่งกินเบียร์เพิ่นจะสั่งแต่แนวแบบว่าอาหารไทยอะนะ
โอ้ โอ้ บ่ต
คนมาแต่อ่าวังเวียงเนาะ
มาแต่วังเวียงพู้นบ่
แม่นเพิ่นมาทำธุรกิจแล้วเพิ่นม มาหาเจ๊ดาวตลอดดอก
โอ
เพิ่นมาซิมอาหารโอ้ย
้ถือถือว่าเป็นลูกค้าประจำเนาะ
แม่นกินแล้วยกโป้ให้นำโลดได้
เออรสแซ่บแม่นอาหารไทย
แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นมาประมูลนี่เด้ประมูลเกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตอิหยังสิมาลงเพิ่นต้องเพิ่นต้องผ่านเพิ่นเด้
โอ
เพิ่นก็รู้จักอ่าเจ๊ดาวในนามที่แบบว่า
้
พวกเจ้าเมืองเพิ่นเคยมากิน เพิ่นก็เลยแนะนำมาว่าร้านนี้นะกลางคืนก็ฮ้องเอาได้
โอ้ <laughs> เออ
เจ๊ดาวก็ คัดบ่ได้เลยก็จำเป็น
ห่านยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ห่านบริการ <laughs> อ๋อห่านบริการดูเจ๊ดาว
อ๋อ เพิ่นว่าวันนี้เราฮ้องเอาได้เลยนะว่าเออ
<laughs> เอาโอเคนะเจ๊ดาวเนาะให้เจ๊ดาวเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออโอเคโอเค โดยโดย อ่าให้อยากให้ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเนาะเพราะว่า
อืม
อยากอยากรู้นะว่า อ่าที่เอารองเท้าไปเทถิ่มอ่ะ
เนาะ
กองหลายๆนะสาเหตุย้อนหยังมาจากไสคือเทถิ่มคือบ่เอามาบริจาคเนาะเจดาก็อยากรู้บ่าวแหล่ก็อยากรู้ให้
เนาะ อ๋อ แม่นละ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะ
โดยโดย
โอเคเนาะบ่าวแหล่
โอเคเจ๊ดาวบ๊ายบายเจ๊ดาว
จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคนสวยว้าโต้พ่อแม่พี่น้องเอ้าบ่แลกก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า อี พี หน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้บ่แลกก็ขอว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย